สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 11 นั่นเองนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 11 ก็จะเป็นในเรื่องของการนำเสนอข้อมูลนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะครูก็จะมาสอนนักเรียนนะคะในการ อ่านนะคะ การนำเสนอข้อมูล การอ่านกราฟแท่งต่างๆ แล้วก็การอ่านกราฟเส้นต่างๆ นั่นเองนะคะ จะมีวิธีการอ่านแบบไหนนะคะ แล้วก็ กราฟเส้นนะคะ จะมีวิธีการอ่านแบบไหนนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เพื่อที่จะนำข้อมูลจากกราฟเนี่ยนะคะ ไปในการหาคำตอบของโจทย์ปัญหานั่นเอง แล้วก็สามารถเขียนแผนภูมิแท่งจากข้อมูลที่ กำหนดให้นะคะ นักเรียนสามารถนำไปเขียนเองได้นั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาดูการอ่านแผนภูมิแท่งแต่ละแผนภูมิแท่งนะคะ ถ้าเราเปรียบเทียบนะคะ ก็คือสมมุติว่าครูนะคะจำลองขึ้นมาให้ว่าจำนวนนักเรียนที่เข้าใช้ห้องสมุดใน 1 สัปดาห์นั่นเองนะคะแผนภูมิที่ครูให้มาก็จะเป็นดังนี้นะคะ เห็นไหมคะ แนวตั้งของครูก็จะเป็น จำนวนตัวเลขต่างๆ เห็นไหมคะ ก็จะมี 0 210 230 250 ไปจนถึง 330 แล้วครูเขียนตรงนี้ว่าจำนวนนักเรียนแล้วก็วงเล็บคนนั่นเองนะคะ ส่วนแนวนอนนะคะ ครูให้แทนวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นั่นเองนะคะ แล้วครูก็เขียนกำกับท้ายตรงนี้ไว้ว่าให้เป็นวันนั่นเองนะคะเราลองมาดูอันแรกนะคะ เส้นแนวตั้งตรงนี้เห็นไหมคะ เขาบอกว่าแทนเส้นแสดงจำนวนนั่นเอง นักเรียนจะแสดงจำนวนเท่าไหร่ นักเรียนก็สามารถเขียนไปเลย เริ่มตั้งแต่เท่าไหร่คะ เริ่มตั้งแต่0นั่นเองนะคะ ส่วนแนวนอนนะคะเดี๋ยวครูขอพูดตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ ตรงชื่อด้านบนเห็นไหมคะ ตรงที่เขียนว่าจำนวนนักเรียนที่เข้าใช้ห้องสมุด1สัปดาห์ ตรงนี้เขาเรียกว่าชื่อแผนภูมินั่นเองนะคะ และต่อมาก็คือตรงนี้ค่ะจำนวนแท่งตรงนี้เห็นไหมคะ ลักษณะเป็นแท่งสี่เหลี่ยมแบบนี้เขาเรียกว่าตัวแผนภูมินั่นเองนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็คือข้อมูลของแต่ละรายการนั่นเอง อย่างภาพอันนี้นะคะ อย่างข้อมูลอันนี้ครูให้แทนการเข้าใช้ห้องสมุด1สัปดาห์ใช่ไหมคะครูก็เลยแทนด้วยจำนวนวันเป็นวันนั่นเองนะคะ ก็คือจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นอย่างอื่นนักเรียนก็สามารถเปลี่ยนวันเป็น ตามข้อมูลที่กำหนดให้ได้เลยนั่นเองค่ะ แล้วก็มาสังเกตตรงนี้ เห็นไหมคะว่าตรงอื่นจะเป็นเส้นตรงไปหมดเลย แต่ตรงนี้จะเป็นเส้นหยักๆ เห็นไหมคะ การใช้เส้นหยักนะคะเพื่ออะไรนะคะ ก็คือเพื่อย่นระยะของเส้นแสดงจำนวนนั่นเองนะคะ และ นะคะละการแสดงจำนวนข้อมูลในช่วงนั้นนั่นเองนะคะ อย่างเช่นครูอาจจะเริ่มจาก0แล้วครูก็กระโดดข้ามไปจำนวนตัวเลขที่ครูต้องการเลยนะคะ อาจจะไม่ใช่เริ่มจาก0หรือ1 2 3 4 5 6 7เป็นนี้มันจะเยอะใช่ไหมคะ เพราะว่าข้อมูลของเรามีข้อมูลที่ค่อนข้างเยอะ ครูก็เลยใช้เส้นหยักเข้ามาช่วยนั่นเอง เพื่อย่นระยะของเส้นจำนวนนั่นเองนะคะ มาต่อค่ะ มาดูตัวอย่างกัน การอ่านแผนภูมิและแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบนะคะ อันนี้ครูให้แผนภูมิแบบนี้นะคะ ก็คือแทนจำนวนสัตว์ในฟาร์มเจริญรุ่งนั่นเอง ตรงนี้คืออะไรคะ ตรงนี้เขียนว่าชื่ออะไรคะ ตรงนี้คือชื่อ ครูขอโทษนะคะ ตรงนี้ ชื่อ แผนภูมินั่นเองนะคะ ชื่อแผนภูมิ ก็คือ ชื่อจำนวนสัตว์ในฟาร์มเจริญรุ่งนั่นเองนะคะ จำนวนสัตว์แนวตั้งเขาก็เลยให้แทนจำนวนนะคะ วงเล็บเป็นตัวนั่นเอง เห็นไหมคะว่าเขาจะเริ่มจาก0แล้วก็อยากเพื่อย่นระยะทาง เขาจะไม่เริ่มจาก 0 1 2 3 4 5 ซึ่งมันเยอะเกินไปใช่ไหมคะ เขาก็เลยไปเริ่มที่100 นั่นเองนะคะ 100 แล้วก็110 120 เห็นไหมคะ หลังจากนี้เขาจะเพิ่มไปทีละ 10 นั่นเองนะคะ ส่วนแนวนอนเขาให้แทนชนิดของสัตว์นั่นเอง ซึ่งในฟาร์มนี้มีม้า มีวัว มีหมู มีไก่ แล้วก็มีเป็ดนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูที่คำถาม เขาบอกว่าจากแผนภูมิแท่งนะคะ สามารถอ่านข้อมูลได้ดังนี้ อันแรก ข้อที่1ฟาร์มเจริญรุ่งมีสัตว์ชนิดใดมากที่สุดและมีจำนวนกี่ตัว นักเรียนดูสิคะ การอ่านแผนภูมินะคะ การอ่านแผนภูมิแท่งก็คือ เขาถามว่าสัตว์ชนิดใด มีมากที่สุด เราก็มาดูที่แผนภูมิที่มีความสูงที่สุดนั่นเอง ก็คืออะไรคะ ก็คือไก่นั่นเอง ใช่ไหมคะ ซึ่งไก่อยู่ในเส้นตรงนี้มาถึงตรงนี้ ซึ่งเราก็มองย้อนกลับไปด้านข้าง ทางด้านซ้ายมือของเรานะคะ เขามาสูงสุดอยู่ที่จำนวนเท่าไหร่คะ 160 นั่นเอง ใช่ไหมคะ ดังนั้นแสดงว่าข้อ1ของเราจะตอบว่ามีไก่มากที่สุดจำนวน 160 ตัวนั่นเอง เห็นไหมคะ มาดูตัวอย่างข้อที่2เขาถามว่าฟาร์มเจริญรุ่งมีวัวมากกว่าเป็ดอยู่กี่ตัว มีวัวมากกว่าเป็ด แสดงว่าเราไปดูที่วัวก่อน แล้วก็มาดูที่วัวแผนภูมิวัวนะคะ มีความสูงขึ้นมาอยู่ที่เท่าไหร่คะ ดูทางด้านซ้ายมือก็คือ 140 นั่นเอง เห็นไหมคะ และเป็ดมีอยู่กี่ตัวคะ เราก็มาดูที่แผนภูมิเป็ด แผนภูมิเป็ดมีความสูงอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งอยู่เห็นไหมคะว่า เกิน 120 แต่ยังไม่ถึง 130 นั่นเอง ดังนั้นนะคะ เราก็มาดูว่าตรงนี้จะมีจำนวนเท่าไหร่นะคะ ก็คือครึ่งหนึ่งของตรงนี้เท่าไหร่คะ ก็คือ 125 นั่นเองนะคะ ดังนั้นฟาร์มเจริญรุ่งจะมีวัวมากกว่าเป็ดอยู่กี่ตัว เราก็นำนะคะ มีวัวอยู่ 140 ตัว มีเป็ดอยู่ 125 ตัวนะคะ ดังนั้นมีวัวมากกว่าเป็ดอยู่ เราก็เอา 140 ตั้งและลบด้วย 125 นั่นเอง ก็จะได้จำนวน 15 ตัวนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ ก็คือเอามากกว่าลบน้อยกว่าก็จะได้คำตอบออกมานั่นเอง ข้อที่ 3 ถามว่าฟาร์มเจริญรุ่งมีสัตว์ทั้งหมดกี่ตัว เอาแล้วนะคะ ทีนี้เขาจะถามว่าทั้งหมดมีกี่ตัว แสดงว่าเราจะต้องเอาจำนวนสัตว์ทุกตัวนั้นมาทำอะไรกันคะ นำมาบวกกันนั่นเองนะคะ เราก็มาดูที่ม้าเลย ม้ามีจำนวน 110วัวเรารู้แล้ว 140 หมูมี 130 และไก่มีจำนวน 160 เราก็ทำหน้าที่ในการนำจำนวนทุกตัวนี้มาบวกกันนั่นเองนะคะ เราก็จะตอบว่ามีม้า 110 ตัว มีวัว 140 ตัว หมู 130 ตัว ไก่ 160 ตัว และเป็ด 125 ตัว รวมมีสัตว์ทั้งหมดบวกกันแล้วได้ทั้งหมด 665 ตัวนั่นเอง เห็นไหมคะ การอ่านแผนภูมิไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างให้ดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างข้อนี้แทนจำนวนนักเรียนโรงเรียนเจริญทัศน์ ประจำปี 2559 ถึง 2562 เห็นไหมคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ชื่อนั่นเองนะคะ ก็คือชื่อของแผนภูมินั่นเองนะคะ ซึ่งแผนภูมิมาเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะว่าจะไม่เหมือนตัวอย่างข้อเมื่อกี้นี้แล้วนะคะ จะเป็นตัวอย่างที่มีแผนภูมิคู่กันมาแบบนี้ เมื่อกี้นี้สัตว์ 1 ตัวก็มี 1 แท่งใช่ไหมคะ แต่อันนี้เขาให้แนวตั้งเป็นจำนวนนะคะ แล้วก็วงเล็บคนมานะคะ ก็คือเริ่มจาก0เหมือนเดิม แล้วก็ยักยักนะคะ แล้วก็มาเริ่มที่ 300 400 500 นะคะ เริ่มห่างไปทีละ100 100 100 นั่นเองนะคะ ก็คือเว้น 100 กับ 200 ไปนั่นเองนะคะ และแนวนอนแทนปีการศึกษานั่นเอง เริ่มจากปี 59 จนถึง 62 เราก็เขียนเลยค่ะ 59 60 61 แล้วก็ 62 นั่นเองมีทั้งหมด 4 ปีนะคะ และเขากำหนดทางขวามือมาให้ว่า สีเขียวแทนชาย และสีส้มแทนหญิงเห็นไหมคะ ทีนี้แสดงว่าในปีการศึกษาหนึ่งก็จะมีทั้งชายและหญิงนั่นเองนะคะ เรามาดู ตรงนี้เขาถามว่า ข้อที่ 1 ปีการศึกษา 2560 มีนักเรียนชายและนักเรียนหญิงกี่คน เราก็มาดูที่ปี 2560 ปีการศึกษา 2560 มีชายและหญิงกี่คน เขาให้จำนวนมาแล้วเห็นไหมคะ ผู้ชายมีกี่คนคะ 900 ใช่ไหมคะ มีผู้ชาย 900 และมีผู้หญิง 950 เราก็นำมาบวกกันได้เลยค่ะ ตอบว่าปีการศึกษา 2560 มีนักเรียนชาย 900 คน และนักเรียนหญิง 950 คนนั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่ 2 ปีการศึกษาใดมีนักเรียนชายน้อยที่สุด และมีจำนวนกี่คน เขาถามหาผู้ชายใช่ไหมคะว่าปีการไหน ปีการศึกษาไหนน้อยที่สุดเราก็มาดูที่แท่งสีอะไรคะ แท่งสีเขียวนั่นเอง เราก็มาดูว่าแท่งสีเขียวที่เตี้ยที่สุด หรือต่ำที่สุดนั้นคือปีไหนคะนักเรียน ปีแรก 59 1,000 ปีที่ 2 ปี 60 มี 900 และปี 61 มี 950 และปี 62 มีอยู่ 800 ดังนั้นข้อนี้เราก็เห็นได้ชัดอยู่แล้วว่าเราจะต้องตอบปีอะไรคะ ปี 2562 นั่นเอง มีจำนวน 800 คนนั่นเองนะคะ ข้อที่ 3 ปีการศึกษาใดมีนักเรียนหญิงมากที่สุดและมีจำนวนกี่คน เมื่อกี้เราถามน้อยที่สุดไปก็หาที่เตี้ยที่สุด หรือต่ำที่สุด แต่ทีนี้เขาถามมากที่สุด เราก็ต้องมาดูที่สูงที่สุดนั่นเอง แต่ว่าดูที่แท่งสีส้มนั่นเองนะคะ ซึ่งปีแรก 59 มี 900 แล้วก็ปี 60 มีอยู่ 950 ปี 61 มีอยู่ 850 ปี 62 มีอยู่ 700 ดังนั้นข้อนี้ตอบอะไรคะ ตอบปีการศึกษา 2560 นั่นเองนะคะ ก็คือมีนักเรียนจำนวน 950 คนนั่นเองนะคะ จากตัวอย่างทั้ง2ตัวอย่างของครูนะคะ ครูก็อยากจะให้นักเรียนนะคะ ลองดูนะคะในแผนภูมิของตัวเองนะคะ ว่ามีวิธีการอ่านแบบไหนนะคะ แล้วก็ เข้าใจไหมนะคะ ในการยกตัวอย่างของครู ชื่ออยู่ตรงไหน นะคะ และ จำนวนแนวตั้งแทนอะไร แนวนอนแทนอะไรนะคะ แล้วก็วิธีการอ่าน ถ้าสูงก็จะมากที่สุด ถ้าเตี้ยก็น้อยที่สุดนั่นเองนะคะ ดูได้จากจำนวนที่เขากำหนดให้มานั่นเองนะคะจากตัวอย่างนะคะ ถ้าเกิดนักเรียนยังไม่สามารถ นำไปตอบคำถามได้ในแบบฝึกหัดนะคะ ก็ให้นักเรียนสามารถทักมาได้เลยนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ